สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับ ในวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคอนเทนต์ Fury of Set 102 นะครับ Fury of Set 102 อันนี้จะอธิบายอะไรนะครับ ก็จะอธิบายอยู่หลักๆ 2 อย่างนะครับ คือ mechanic การตี Fury of Set และเป็น Showcase นะครับ เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าเวลาเราตีจริงๆ เราควรจะต้องใส่ใจกับอะไรกันบ้างนะครับผม เพราะว่าถ้าเราพูดแค่ mechanic ต่างๆเนี้ยอาจจะไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเกิดว่าอธิบายและมีการชี้ไปในจุดที่เราเห็นเป็นภาพจริงๆ น่าจะเห็นภาพได้ดีที่สุดแล้ว และจะทำตามได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์การตี The Fury of Set อันนี้นะครับผมก็สำหรับอันนี้นะต้องขอขอบคุณ 2 คนเลยนะครับเป็นเครดิตใหญ่ๆนะอย่างทางแอดกอย่านะครับก็จะมีช่อง YouTube อยู่นะ คุณสามารถไปติดตามช่องแอดกอย่าได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนคือทางแอดโรตุนนะครับก็จะเป็นคนที่แปลทางเว็บ chaletdb.com นะครับผมแล้วก็ทั้งสองคนนี้ก็คือมีการย่อยข้อมูลต่างๆ แล้วก็แนะนำต่างๆสำหรับการตีทาง Fury of Set ให้กับผมเองนะครับ แล้วก็ผมก็มีหน้าที่ในการนำมาแชร์ให้กับผู้ชมทุกคนนะครับสามารถตี Fury of Set ในส่วนตรงนี้ได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับผมฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมเอาไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์นะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับจะเป็นข้อมูลในเว็บ chaletdb.com นะก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ Fury of Set นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายแบบ เข้าใจให้ง่ายมากที่สุดแล้วกันนะสำหรับการตี Fury of Set ตรงนี้นะครับ สำหรับชั้นที่1นะครับจนถึงชั้นที่49นะจะเห็นว่าการโจมตีของบอสเป็นแบบไร้สีนะครับก็ทำให้ตัวเลือกของเราในการลงมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ให้สังเกตพลังโจมตีนะครับ 4,459 ให้จำเอาไว้นะ อาจจะดูน้อยอะไรแบบนี้เนอะแต่ทีนี้พอขึ้นมาชั้น 50 นะครับ พลังโจมตีจะขึ้นมาเป็น 9,000 และการโจมตีมีสีแดงนั่นหมายความว่าตัวละครจะถูกจำกัดไปเยอะมากๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไม 9,000 อันนี้เยอะจริงๆเหรอนะครับอันนี้ ให้เลื่อนลงมาดู skill ของบอสต่างๆเนอะพลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะในแต่ละ skill นะครับ 170% 230% 475% สิ่งที่แน่นอนที่สุดเลยนะครับก็คือสีแดงยืนไม่ได้แล้วเพราะว่าบอสตีเป็นสีแดงด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกสีเหลือง เกือบทุกตัวไม่สามารถยืนได้ในโหมดตรงนี้เช่นกันนะครับนั่นหมายความว่าตัวเลือกของเราแทบจะเหลือเพียงแค่ตัวละครที่เป็นเกราะฟ้าเท่านั้นสำหรับการเล่นโหมดตรงนี้นะอันนี้อย่างแรกเลยนะครับที่เป็นตัวกำหนด mechanic สำหรับการตีบอสตรงนี้ อย่างที่2นะครับอันนี้ skill หลักที่กำหนด mechanic หลักสำหรับการตีทำ damage ใส่บอสตัวนี้เลยนะครับบอสตัวนี้จะรับ damage จาก EX skill แค่ 20% เท่านั้น เพราะจะมีการหัก damage ไป 80% อันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม หัก damage ไป 80% นะครับนั่นหมายความว่าเราทำ damage จาก EX skill โดยตรงนะครับย้ำว่า EX skill โดยตรงนะได้แค่ 20%เท่านั้นนะครับผมนั่นหมายความว่าเราจะต้องหวังพึ่ง damage จากการ Auto Attack Normal Attack หรือ Basic Skill เท่านั้นเองนะครับสำหรับการเล่นโหมดตรงนี้นะ อย่างถัดมานะครับ Basic Skill อันนี้นะครับ อันเนี้ย ใน map อะครับมันจะมีเป็นเสาอยู่2เสาอยู่ซ้ายกับขวา ในจุดที่ของเรายืนอะนะมันจะมีเสาเป็น2เสานะครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้คิดซะว่าเสาเนี้ยเหมือนเป็นสายล่อฟ้านะครับผมซึ่งไอเสาตรงเนี้ย ตัวบอสอะจะมีการผ่าลงมาที่เสาที่เลือดเยอะที่สุดณเวลานั้นนะครับเป็นเวลาที่กำหนดของทางเกมอะนะแล้วทีนี้มันจะมีการโดน damage และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการโดน damage ครับคือการโดน debuff ซึ่งการโดน debuff ตรงนี้ค่อนข้างหนักมากนะถ้าเกิดว่าคุณโดนอ่ะก็คือคุณจะโดนแบบ damage ที่คุณทำได้จะหายไป 70% เป็นเวลา 40 วินาที ทำให้ส่วนตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเวลาที่เขาจัดทีมเขาเลยพยายามจัดทีมเอาพวกตัวละคร DPS ให้อยู่ห่างจากเสาให้ได้มากที่สุดนั่นเองอันนี้คือ mechanic อีกหนึ่งอย่างนะรวมถึงการจัดทีมด้วยนะครับแล้วทีนี้นะครับ อันนี้ผมขอ simplify ให้ง่ายที่สุดแล้วกันนะก็คือถ้าสมมติว่ามันมีสัญลักษณ์ Electrify ขึ้นมาที่2เสาอะ บอสจะเปลี่ยนเป้าหมายในการผ่าไปที่ตัวละครที่เลือดเยอะที่สุดใน map แต่ว่าทีนี้วิธีการแก้ไขคือยังไงนะครับก็คือเวลาเล่นให้โฟกัสที่เสาซ้ายอย่างเดียวนะครับมันจะมี2เสาคือซ้ายกับขวานะให้โฟกัสที่เสาซ้ายอย่างเดียวนะครับเวลาที่เสาซ้ายขึ้นสัญลักษณ์ Electrify ขึ้นมาก็คือไอ้สัญลักษณ์สีเหลืองอันนี้นะครับให้เราเอา EX skill heal ใส่เสาให้เต็มนะครับย้ำว่าต้อง heal ให้เต็มนะ ถ้า heal เต็มเมื่อไหร่ สัญลักษณ์สีเหลือง Electrify ตรงนี้จะหายไปทันทีนะครับผมแล้วก็ทำให้การเล่นของเรามันง่ายขึ้นนั่นแหละ และก็ย้ำว่าเสานะครับรับ damage รับการ heal จาก EX skill เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่า skill หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับอย่างโนโดกะออนเซนเนี่ย หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือการ heal จาก EX skill นะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะนั่นหมายความว่าเสาเนี่ยไม่สามารถรับ heal จาก EX skill ของโนโดกะออนเซนได้นะครับทำไมถึงรับไม่ได้อันนี้อธิบายกันก่อนว่าโนโดกะออนเซนเนี่ย รูปแบบการ heal อะครับเหมือนประมาณว่าการกด skill ลงมาใช่ไหมจะเป็นการ summon โนโดกะลงมาในสนามและโนโดกะจะใช้ basic skill ของตัวเองในการ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมอะไรแบบนี้นะครับมันจะไม่ใช่การ heal จาก EX skill โดยตรงนะอันนี้ต้องเข้าใจให้ตรงกันนะครับว่ารูปแบบการ heal มันเป็นแบบนี้นะครับผมมันเลยไม่สามารถใช้ได้กับการ heal ไอตัวสายล่อฟ้าตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ mechanic แรกนะที่สำคัญ อีกหนึ่ง mechanic ที่สำคัญสำหรับการตีบอสตรงนี้นะครับคือ เรื่องของการตีไอตัวลูกบอลแดงนะครับก็คือบอสจะมีการโจมตีเข้ามาแล้วก็จะมีการเสกลูกบอลแดงเข้ามาเนอะซึ่งสำหรับการเสกลูกบอลแดงตรงนี้นะครับ หน้าที่ของเราคือการกำจัดลูกบอลแดงให้ได้และควรจะต้องเล็ง จุดที่ลูกบอลแดงจะแตกให้ดีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับตัวลูกบอลสีแดงอันเนี้ย จะรับ damage จาก EX skill เท่านั้นย้ำว่ารับ damage จาก EX skill เท่านั้นนะครับคุณไม่สามารถใช้ตัวละครในการเล็งเป้าแล้วให้ตัวละครอื่นๆในทีมของเราไปใช้เป็นพวกการโจมตี Basic Skill Auto Attack อะไรแบบนี้ใส่ลูกบอลอันนี้ทำไม่ได้นะครับคุณต้องใช้ EX skill ในการโจมตีเท่านั้นนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณไปเห็นในเกมคุณจะเข้าใจว่าในตัว showcase นะว่าทำไมผมถึงต้องใส่ตัวละครบางตัวเข้ามาเพื่อใช้ในการตีไอตัวลูกบอลอันนี้นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้นะครับผม ก็ เมื่อลูกบอลถูกทำลายนะครับ มันจะมีการกำหนดพื้นที่อยู่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าลูกบอลถูกทำลายในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอ่ะจะได้รับการโจมตี แบบเรียกว่าเป็นการทำ damage ที่รุนแรงขึ้นดีกว่า 30% เป็นเวลา 35 วินาทีนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะทำลายลูกบอลตรงนี้ให้เล็งให้ดีๆ ให้โดนพวกตัว DPS ของเราให้ได้มากที่สุดนะ จะได้สามารถทำ damage ได้ขึ้นเยอะมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้ลูกบอลอันเนี้ยกลับไปถึงบอส ก็คือยังไงก็เรามีหน้าที่ในการทำลายอ่ะ เพียงแต่ว่าก็พยายามทำลายให้โดนกับพวกตัวละคร DPS ละกันอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับ อันนี้จะเป็น mechanic คร่าวๆนะครับที่สำคัญนะสำหรับการตีบอสตัวนี้นะครับ ส่วน skill อื่นๆ ส่วนตัวผมมองว่าไม่ใช่จุดที่เราต้องโฟกัสขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ได้รับข้อมูลมาแล้วล่ะจากทั้งแอดโรตุนนะครับแล้วก็แอดกอย่านะครับผมก็แล้วก็ลองตีจริงแล้วคิดว่าโฟกัสแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับอ่ะจบข้อมูลคร่าวๆของ Fury of Set นะครับในส่วนของ skill นะทีนี้เดี๋ยวผมจะไปสรุปในส่วนของ mechanic การตีอันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่ะก็หลังจากที่เห็น skill ต่างๆแล้วนะครับแล้วก็ stat ต่างๆของบอสก็น่าจะเห็นแล้วว่าบอสตัวนี้จะมี meta ในการตียังไงกันบ้างนะครับแต่อันนี้ ผมจะสรุปมาให้แล้วกันนะครับว่า mechanic และ meta ต่างๆที่เป็นตัวกำหนดในการตีบอสตัวนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับ mechanic ทั้งหมดที่ผมสรุปมาได้จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะครับข้อที่ 1 คือบอสจะรับ damage จาก EX Skill ได้แค่ 20%เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าการดัน damage ของทีมเราจะต้องเน้นในการดันพวก Auto Attack Normal Attack หรือ Basic Skill เท่านั้นนะครับสำหรับการดัน damage นะ อย่างที่2นะครับชั้น 50 ขึ้นไปบอสจะตีเป็นสีแดงนะครับและจะตีแรงขึ้นเยอะมากๆเมื่อเทียบกับชั้น 49 นะครับชั้นที่1ถึง49 ตรงนี้บอสจะตีแบบไม่มีสีนะครับทำให้ตัวเลือดของเรายังมีค่อนข้างเยอะอยู่แต่พอขึ้นไปชั้น 50 ขึ้นไปบอสจะตีแรงมากๆและตีเป็นสีแดงนะครับทำให้สำหรับตัวละครที่คิดจะนำมาลงในคอนเทนต์ตรงนี้นะคุณควรจะต้องใช้ตัวละครที่เป็นเกราะฟ้าเท่านั้นนะครับผมข้อที่3นะครับข้อที่3ข้อที่4ตรงนี้จะเกี่ยวข้องกันนะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเสา ในตัวของการลงคอนเทนต์หอตรงนี้นะครับก็มันจะมีเสาหมด2เสานะครับและเสาตรงนี้จะสามารถรับการ heal จาก EX Skill ได้เท่านั้นนะครับย้ำว่ารับการ heal จาก EX Skill โดยตรงได้เท่านั้นนะครับซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขอันนึงนะที่ได้อธิบายไปก็คือ Nodoka Onsen นะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้กับการ heal เสาในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับ เมื่อมีสัญลักษณ์ Electrify นะครับจะเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองอันนี้ขึ้นมานะครับที่ตัวเสาก็อย่าลืม heal เสาให้เต็มนะครับและเวลาเล่นจริงโฟกัสแค่เสาซ้ายก็เพียงพอนะครับผมข้อที่5นะครับลูกแก้วสีแดงนะครับจะรับ damage จาก EX Skill เท่านั้นนะครับผมก็เวลาที่มันมีลูกแก้วสีแดงมานะครับก็ เราควรจะต้องมีตัวละครที่สามารถทำ damage จาก EX Skill ได้ด้วยนะแล้วก็ พยายามเล็งให้ดีๆนะครับจัดการกับลูกแก้วในจุดที่สามารถแจก buff ให้กับตัวละคร DPS ของทีมเราให้ได้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือ mechanic ทั้ง 5 อย่างนะสำหรับการตีบอสตัวนี้ที่เป็น mechanic หลักๆนะครับส่วนที่เหลือเรื่องของแนวทางการเล่นควรต้องโฟกัสยังไง เรื่องของการจัดทีมควรต้องจัดทีมมีตำแหน่งวางตำแหน่งยังไงอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใน showcase แล้วกันนะครับผม อ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Showcase ให้ดูนะครับสำหรับ Fury of Set นะซึ่งเดี๋ยวผมจะมีการอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าเวลาเราจัดทีมเวลาเราตีเราควรจะต้องโฟกัสกับอะไรกันบ้างนะแล้วก็แนวทางต่างๆอะไรพวกนี้ก็ขอขอบคุณทางแอดโรตุนแล้วก็แอดกอย่านะครับที่มีการแนะนำอะไรพวกนี้มาให้กับผมนะ อ่ะซึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตีเป็นชั้น 74 ให้ดูแล้วกันนะเพราะว่า ไอเดียของผมน่าจะไหวแค่ประมาณเนี้ย74 เท่านั้นเองนะครับ แต่ทีนี้ผมจะอธิบายเป็นไอเดียให้ฟังแล้วกันนะสำหรับการจัดทีมตรงนี้นะครับคือรอบตรงนี้มันเป็นรอบเกราะแดงนะครับมันก็เลยจะจัดทีมได้ไม่เหมือนกับรอบเกราะฟ้าที่จะเข้ามาในช่วง วันที่ 25 กันยายนนี้ของทาง Server Global นะแต่ทีนี้ไอเดียการจัดทีมจะคล้ายๆกันนะครับไอเดียการจัดทีมตรงนี้คือยังไงนะครับ ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งพวกนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราควรจะต้องวางตัวละคร damage ตัวละคร DPS เอาไว้นะครับเพราะอะไรนะครับเวลาที่มันมีการลงสนามจริงอะ ตำแหน่ง 1 2 3 ตรงนี้มันจะ วิ่งจากขวาใช่ไหมมันจะต้องไปอยู่ด้านขวานะครับแต่ว่าพอเวลาลงจริงอะมันจะอยู่สักกลางๆซึ่งมันจะหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กับตัวเสานั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ได้อธิบายในส่วน skill ไปเนอะในตัวเสาอะครับมันจะมีการเหมือนเป็นสายล่อฟ้าแล้วถ้าเกิดพอฟ้าผ่าลงมานะครับ ตัวที่อยู่รอบๆตรงนั้นจะโดน debuff ในการตัด damage ทิ้งอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็เลยต้องหลีกเลี่ยง เราก็เลยใส่พวกตัวละคร damage ไอ้พวกนี้เอาไว้สักตำแหน่ง 1 2 3 ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ตำแหน่ง 4 5 6 เราต้องใส่อะไรก็จะใส่พวกตัวละคร buff ตัวละคร heal อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการทำ damage เราอาจจะไม่ต้องโฟกัสอะไรกับตัวละครกลุ่มนี้มากมายอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาลงจริงตัวละครกลุ่มนี้จะไปอยู่ใกล้ๆกับเสาซ้ายนั่นเองนะครับ ทีนี้เราควรต้องใส่ตัวละครอะไรไปบ้างล่ะสำหรับการลงจริงนะครับก็อย่างแรกเลยคือตัวละคร damage ตัวละคร DPS นะครับอย่างเช่นในการเล่นตรงนี้ใช่ไหมก็เนี่ยจะเป็นคาซึซะเป็นทางฮีนาเดรสนะครับผมแล้วก็ผมจะใส่ไปอีกหนึ่งคนด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้อย่างที่เคยบอกไปนะครับมันสามารถยืมได้1คนนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณลงหอแดงก็เนี่ยครับยืม อย่างเช่นทางโยชิมิอะไรแบบนี้มานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะเนี่ยก็จะเห็นว่า1
私の演奏が聞きたいの？
2 3 ตรงนี้จะเป็นตัวละคร DPS นะแล้วก็4 5 6 เป็นพวกตัว buff ตัว heal นั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้ ตำแหน่งที่ต้องมีถัดมานะครับตัวละครที่ run EX skill นั่นก็คือ Hina Dress นะครับทำไมผมถึงต้องใช้ตัวละครที่ run damage EX skill เพราะว่ามันมีหน้าที่ในการ ยิงใส่ลูกบอลสีแดงนั่นเองนะครับเรื่องของลูกบอลสีแดงเนี่ยก็ตามที่เคยบอกไปนะครับก็คือมันรับ damage จาก EX skill เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ เราจะต้องเลือกยิงในจุดที่ถูกต้องเพื่อแจก buff ในการทำ damage เพิ่มขึ้นให้กับทีมของเราเองด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับอะไรอีกที่ต้องสนใจนะครับก็ตำแหน่งของพวกตัว heal นะครับตัว heal ตรงนี้นะครับผมขอแยกเป็น2แบบเลยแล้วกันก็คือแบบ heal หมู่นะครับแล้วก็แบบ heal เดี่ยวถ้า heal เดี่ยวนี้ มันจะค่อนข้างตอบโจทย์กับการ heal ใส่ตัวเสาเนอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น heal หมู่อันนี้จะตอบโจทย์กับการยื้อชีวิตให้กับทีมของเรานะครับซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่แน่ใจว่าปกติเขาใส่ heal กี่ตัวนะแต่ว่า ทีมของผมอ่ะมันมีแค่ประมาณนี้ก็คือผมจะใส่เป็นฮิวหมู่คือชิงุเระเอาไว้ยื้อชีวิตให้กับทีมแล้วก็ใช้โคโคนะเน้นในการฮิวใส่เสานั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นพวกตำแหน่งตัว buff อะไรต่างๆนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะมีตัวละครในการลดเกราะก็ดีนะครับอย่างเช่นชิโรโกะชุดว่ายน้ำตัวเนี้ยตอบโจทย์สำหรับคอนเทนต์นี้มากๆเลยอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาพูดถึง สิ่งที่อยากให้โฟกัสแล้วกันนะครับสำหรับการตีจริงก็ผมอยากให้โฟกัสสัก4อย่าง อย่างแรกเลยคือการ run skill การ run buff ต่างๆนะก็อยากให้โฟกัสให้ดีนะครับพยายามเลี้ยง buff เอาไว้ให้มีตลอดเวลานะครับผมก็พวกตัว buff อะไรพวกนี้คือต้องบอกก่อนว่าโหมดนี้ค่า cost มันหมุนค่อนข้างเร็วมากนะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่า cost จะมาไม่ทันถ้าเกิดว่าเราหมุน skill ไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับคือคุณหมุนให้มันถูก timing ก็พอสำหรับการตีตรงนี้นะครับผมไม่ต้องซีเรียสว่าต้องเป๊ะอะไรมากมายขนาดนั้นอย่างน้อยเลี้ยง skill ให้ได้นะครับแล้วก็ขอแค่ให้เรามี heal ในจังหวะที่เราต้อง heal ก็พอแล้วเท่านี้นะครับอย่างแรกนะอย่างที่2นะครับ คือเรื่องของการ heal เสา ขอเอาใหม่ดีกว่าขอเป็นว่าเรื่องของการยื้อชีวิตให้กับทีมเรานะครับคือบอสตัวนี้มันตีค่อนข้างแรงนะครับฉะนั้นการที่จะยื้อชีวิตให้กับทีมเราเลยสำคัญมากๆอย่างเช่นเคสนี้ของผมใช่ไหมผมก็จะเน้นในการใช้ชิงเรออนเซนเมื่อเห็นว่าทีมของผมเนี่ยเลือดเหลือค่อนข้างน้อยแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องใช้ในการ heal เพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยบอสมันอัดค่อนข้างหนักมากครับค่อนข้างอันตราย อย่างที่3จะเป็นเรื่องของการ heal เสานะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการเล่นนะก็คือเวลาเล่นจริงให้โฟกัสที่เสาซ้ายเท่านั้นนะครับเสาขวาคุณปล่อยไปเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของ mechanic เนอะอย่างที่บอกไปนะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าตัวเสาซ้ายเนี่ยขึ้นสัญลักษณ์สีเหลืองขึ้นมาไอ้ Electrify ครับให้คุณ heal เสาให้เต็มนะ ถ้า heal เสาเต็มเมื่อไหร่นะครับตัวสัญลักษณ์นั้นจะหายไปนะครับและเสานั้นจะยังทำหน้าที่เป็นสายล่อฟ้าได้อยู่เหมือนเดิมอะไรแบบนั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่4นะครับก็คือพยายามโฟกัสในการ เล็งลูกบอลแดงเมื่อมีการส่งลงมานั่นเองนะครับก็คือพยายามเล็งให้ดีพยายามให้ลูกบอลแดงแตกและระยะออร่าอยู่กับพวกตัวละคร DPS ของทีมเราประมาณนี้นะครับอันนี้ แนวทางคร่าวๆสำหรับการตีนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในการตีจริงดีกว่านะครับว่าการตีจริงสำหรับการตี Fury of Set ตรงนี้จะเป็นประมาณไหนกันบ้างนะ อันนี้นะครับก็จะเป็น showcase นะสำหรับการตีจริงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับการตีตรงนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างแล้วกันนะครับก็สำหรับการเล่นตรงนี้นะแนะนำเหมือนเดิมว่าให้เล่นแค่คูณ1หรือคูณ2เท่านั้นนะครับทีนี้สิ่งที่เราควรต้องโฟกัสคืออะไรนะครับการ buff การเลี้ยง buff อะไรต่างๆนะเนี่ยเดี๋ยวคุณสังเกตนะผมจะพยายามจ่าย buff อะไรต่างๆขึ้นมาก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็คือพยายามจ่าย buff อะไรต่างๆเพราะว่า เรื่องของการทำ damage โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นการทำ damage จาก auto attack อยู่แล้วนั่นเองนะครับทีนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ run skill ต่างๆไปก่อนนะแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าอันเนี้ยมันมีสัญลักษณ์แดงๆขึ้นมานะครับนั่นคือสัญลักษณ์ว่าเดี๋ยวจะโดนฟ้าผ่าแล้วนะครับที่เป็น skill basic skill นะแล้วก็คนที่อยู่ในระยะเนี่ยก็จะโดน debuff นั่นเองนะครับแล้วเห็นไหมว่าพอมันขึ้นสัญลักษณ์สีเหลืองมาผมตัดสินใจที่จะ heal ทันทีแล้วนะแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือรูปแบบการเล่นนะก็จะประมาณนี้นะครับ2สิ่งที่เราให้โฟกัสกันนะแล้วทีนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมว่าตอนนี้ผมเริ่ม สังเกตแล้วว่าเฮ้ยเลือดเริ่มน้อยแล้วอาจจะต้องมีการโฟกัสที่ heal แต่ว่ายังดีกว่าขอ buff เพิ่มอีกหนึ่งรอบก่อนอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมผมก็จะพยายาม run buff เป็นหลักนะ เนี่ยครับเดี๋ยวรอดูนะ ส่วนไอ้พวก skill ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการ run เพื่อใช้ในการลดเกราะบอสเฉยๆนะครับแล้วพอมีทางลูกแก้วแดงมาปั๊บผมจะ run skill ทางคีนาเดรสนะครับเพราะว่าต้องใช้ EX skill ในการปราบกับลูกแก้วอันนี้แต่สังเกตนะครับ ผมเล็งดีๆเลยแล้วก็เห็นสัญลักษณ์วงไหมวงตรงนั้นอ่ะคือสัญลักษณ์บอกว่าถ้ามันแตกตรงไหนนะครับจะมีการแจก buff ให้กับ เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในบริเวณตรงนั้นนั่นเองนะครับผมเนี่ยแล้วนี่ผมก็ run skill ทิ้งนะแล้วก็พยายาม run พวก buff อะไรต่างๆเพิ่มเติมต่อแล้วก็ลดเกราะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยผมเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเลือดเริ่มน้อยแล้วผมเลยต้องทำการ heal นะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ต้องโฟกัสนะครับตอนนี้ทั้ง4อย่างที่มีให้โฟกัส มีการโชว์ทั้งหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น showcase ให้เห็นนะว่าจะเป็นยังไงนะครับจากนั้นนะครับก็จะวนกันแบบนี้เลยนะครับก็วนไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเลี้ยง skill ต่างๆให้ได้นะครับการลดเกราะการ buff ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์ Electrify ขึ้นมาที่เสาก็เน้น heal ที่เสาอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเล่นแค่เสาซ้ายก็พอเสาขวาช่างมันเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมก็เน้นแค่เสาซ้ายอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ เนี่ยครับก็รอจังหวะเหมือนเดิมนะครับเนี่ยมีลูกแก้วมาแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เตรียมตัว run skill ของทาง Hina Dress นะครับที่เป็น EX skill ในการปราบนะเนี่ยแล้วก็เล็งดีๆเหมือนเดิมนะครับดูระยะที่เกมบอกมาแล้วก็ยิงเก็บเรียบร้อยอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยคอยเลี้ยง ตัวนักเรียนฝั่งเรานะครับให้สามารถยืนได้ในสนามอะไรแบบนี้แล้วก็คอย buff เนี่ยครับ buff ไปเรื่อยๆนะยังไงพวกตัว DPS ก็ยังสามารถยืนทำ damage ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับเนี่ยขึ้นสีเหลืองมาก็ heal แล้วก็เนี่ย run skill ต่างๆที่คอยสนับสนุนให้มันสามารถรีด DPS ออกมาได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยคอย heal นะคุณจะเห็นว่า damage ของบอสค่อนข้างแรงมากๆนะ เนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดว่าทุกตัวตรงเนี้ย มันเป็นเกราะฟ้านะอาจจะมีคีนาเดรสเป็นเกราะม่วงตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละมันค่อนข้างจะหนักหนาพอสมควรเลยแหละสำหรับการเล่นตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็ run ไปเรื่อยนะตรงเนี้ยครับ คือหลักๆแล้วอะที่ อยากให้เน้นจริงๆอะคือเรื่องของการยื้อชีวิตให้กับทีมแล้วก็เรื่องของการ heal เสาเสียมากกว่าครับส่วนไอ้พวกจังหวะของลูกบอลแดงอะมันมาไม่ได้บ่อยมากขนาดนั้นนะครับก็เลยอาจจะแบบว่าพอเห็นลูกบอลแล้วเราค่อยโฟกัสตรงนั้นก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมโซนใหญ่ๆอะมันก็จะเป็นการเรื่องของการ heal อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการ run buff นะก็พยายามเลี้ยง buff เอาไว้ให้อยู่ตลอดให้ได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมตอนนี้บอสก็ใกล้จะร่วงแล้วนะครับ อันเนี้ยมาอีกแล้วมาอีกหนึ่งลูกเนี่ยพอมาปุ๊บเราก็ต้องเตรียมตัวเล็ง skill แล้วแต่ว่าเห็นไหมว่าบอสมันแรงมากเลยนะเมื่อกี้คืออาโกะผมร่วงไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่ายังเล่นได้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยผมก็รอจังหวะเหมือนเดิมนะครับ เข้าระยะที่ DPS อยู่ปุ๊บแล้วก็จัดการอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยไอ้จริงๆอันเนี้ย ไม่ต้อง heal เสาก็ได้ผมคิดว่าจบทันแต่ว่าก็เอาให้ safe ดีกว่าเนี่ยแล้วผมก็ heal เสาไปแล้วก็ buff แล้วก็ลดเกราะแล้วก็ตีรัวๆแค่นี้ก็จบแล้วประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง mechanic คร่าวๆแล้วกันนะครับที่คิดว่าน่าจะสามารถใช้ได้กับผู้เล่นในระดับ casual แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นที่คิดจะเล่น competitive นะครับแต่ว่าสำหรับคนเล่น competitive อะ คิดว่าน่าต้องมีการศึกษามากกว่านี้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าอันนี้ผมต้องการให้มันแบบว่าให้มันง่ายและเข้าใจให้ง่ายมากที่สุดสำหรับทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นสาย casual หรือว่าผู้เล่นสาย competitive นะครับคิดว่าดูคลิปนี้น่าจะได้ไอเดียในการจัดทีมในการเล่นได้พอสมควรนะครับ อ่ะก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับในส่วนของ Showcase แล้วก็ mechanic ต่างๆนะว่าเวลาเราตีจริงสำหรับการตีทางบอส Fury of Set เนี่ยเราควรจะต้องโฟกัสกับอะไรบ้างนะครับ คือมันอาจจะดูว่ามีเยอะแยะอะไรมากมายเลยนะเวลาที่เราดูใน map อะแต่ว่าเวลาเราเล่นจริงอะเราสามารถโฟกัสได้เพียงแค่จุดบางจุดเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราโฟกัสไปแค่นิดเดียวอะมันทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับก็ตามในคลิปเลยนะครับเวลาเราตีก็สนใจแค่ประมาณสัก4อย่างแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็พยายามเลี้ยงเลือดของเราให้ได้ประมาณนั้นนะครับอ่ะก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ได้ดูในคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมไว้หน่อยนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ